สวัสดีครับคลิปนี้ก็พบเชนแล้วครับ มีนัดส่งมอบในรุ่นของแคป 1.9 LDA สีขาวนะครับ แต่งกันรอแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกค้าดีกว่าครับ ชื่ออะไรนะครับทำงานอาชีพอะไรนะครับ ออกรถกับเชนเป็นไงการดูแลบริการดีหรือไม่ดีบอกกันตรงๆเลยนะฮะอันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อเอ็มครับ
พี่ชัยนรงค์นะครับอันนี้พี่
ชาลงค์ครับ
ครับพี่เจอเชนทางไหนครับ
พอดี พี่ที่ทำงานแนะนำมาครับ
แนะนำมาพี่การติดต่อของเชนยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
พวกเรื่องเอกสารยื่นไฟแนนซ์ยากไหมพี่
ไม่ยาก
ผ่านง่ายไหม
ผ่านง่ายมากเลยครับ
ไม่กี่วันเองเนาะ
ครับผมบริการดีมาก
รถรุ่นนี้รอนานไหมพี่
ไม่นานครับ
ไม่นานชอบไหมถูกใจไหมแต่งแบบนี้
ถูกใจมากเลยครับ
ไม่ใช้คนค้ำด้วยเนาะ
ครับผม
พี่ใช้เงินออกรถเท่าไหร่
ใช้เงินออกรถ
34,000 บาท
34,000 บาทครับ
เพราะมันเป็นตัวแม็ก N5 แบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้ครับไม่ต้องใช้คนค้ำเนาะ
ครับผม ครับ
ก็ท้ายนี้ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านอีกออกรถเชน ง่ายไหม
ก็ ฝาก ที่ศูนย์ISUZUแสงมงคลนะครับ
รถจะนะ
โรจนะนะครับ
ออกกับใครพี่
ออกกับ พี่เชนครับ เซลพี่เชนครับ สุดยอดครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันนะครับก็ฝากกดติดตามเพจเชน ISUZU ออกง่ายอยุธยานะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0897656343 นะครับสำหรับวันนี้เชนและพี่เอมแล้วพี่กิ๊กต้องขออนุญาตลาส่งมอบรถเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ